สบายดี
ครับ
ตอนนี้อริสาก็อยู่ที่สีหอมเนาะ พาผู้บ่าวไทยมาเลาะสีหอม
ครับ
รู้จักสีหอมบ่
บ่ฮู้จักมันคล้ายๆตลาดบ่ตลาดแถวเมืองไทย
แม่นมันเป็นสตรีทฟู้ด
อืม
เคยเห็นในอันแบบที่แบบเขาจะมาเที่ยวลาวแล้วเป็นสีหอมบ่
เคยเห็นใน TikTok อยู่พอได้บ่เออ
เว้าได้
เขาเจ้ารีวิวแหมก็เลยอยากย่างเข้าไปทางในนั่นบ่
แม่น
ประมาณจักไกลบ่จักกิโล
บ่ฮอดประมาณเนี่ยแถวแถวที่มันเป็นBM อะนะ
อ๋อโอเค
ตรงนั้นแหละ
ได้ได้ได้
นี่มื้อนี้ก็มีเอื้อยลินดาไอ
สบายดีเนาะทุกคนมื้อนี้เราจะพากันไปกินอีหยังแซ่บๆเนาะกับผู้บ่าวไทยแม่นบ่
แม่น
มื้อนี้อลิสาสิพาผู้บ่าวไทยไปกินอีหยังแซ่บ
ไปกินบ่ฮู้เนาะเพราะว่าตอนนี้เฮาบ่ได้มาสีหอมโดน
เออบ่มีหยังแซ่บส่ำเฮาแล้ว
ที่สุดอ๋อแล้วก็บ่าวไทยสิเลี้ยงปลาหมึกเฮา
เออเนาะ
หรือแบบบ่าวไทยสิเลี้ยงปลาหมึกแม่นบ่
คลิปที่แล้วเพิ่นเสียเนาะเพิ่นเสียพนัน
เพราะว่าเฮาพนัน อิหยังก็เลเวล
เกมเฮเด
ผมก่อนบ่
เรียนมา
ประมาณ 56
18เย้
โอ้ยมาถามนะมาฟอนพันมาคอยกันมาเป็นฟองอาทิตย์หน้าที่อัพ
ของคนขายเลข
โอเคเราก็จะพาทุกคนไปสีหอมกันนะทุกคนไป
มีพนันว่าจะเลี้ยงปลาหมึกนะ
อ๋อ ลืมตัวละโอเคโอเค
เออลืมแล้วเหรอ
มีตังค์ไหมล่ะ
อ๋อมีธนบัตรของประเทศไทยอยู่ได้ไหมใช่ได้ปะเยอะยืมกัน
บ่ได้
ฮะ
บ่ได้
ไปบ่ได้
บ่ได้ปะ
เขาที่จับดิ
เอาบ่นี่
เขาต้องให้เขาฟรีใช่ไหมถ้าเอาไปจ่าย
บ่ได้ปะ
ไปบ่ได้
เจ้ามาดูบอกเขาเจ้าดู
ใส่บ่ได้ครับ
จริง
ในสิหาวิธีได้ก็ต้องหามาเลี้ยงหมูให้ได้
เนี่ย
จะทำวิธีไหน
เยี่ยม
เอาสิเอาสิหาทุ่มค่อยสิได้กินหาคันมาบ้างมันนี่ก็นั่งซะก่อน
โอ้ยมองคือจากอินเดียใช่ป่ะเนี่ยเออได้อยู่เดี๋ยว
แล้วก็ไปหาดึงรถเออไอ้
ไอ้
ได้อยู่หรอกลองเบิ่งปวดหัวเลยมันใช้เงินไทยบ่ได้ว่าซั่นอีหลีบ่
เอาติดตามประเทศลาวอยู่บ่ล่ะ
ก็เบิ่งอยู่แต่ว่าบ่ค่อยจังไดวะก็เชื่อคนง่ายไง
มาลาวจากรอบ
มาเทื่อแรกครับรอบเดียว
อันนี้คือรอบแรกแม่นบ่
แม่นครับรอบแรกรอบเดียว
อันมาลาวนี่รู้สึกว่าจังไหนเป็นแนวใด
รู้สึกว่ามันก็คล้ายๆประเทศไทยอะครับ
ใช้ชีวิตยากบ่
ก็ยากเวลาสิจ่ายเงินตั้งแต่บ่รู้ว่าเงินมันมีค่าส่ำใด
ย่านเขาตัวเนาะ
แม่นตัว แต่ตอนนี้ข่อยว่าบ่แม่นผู้อื่นเราตัวข่อย
ไม่หลายตัว
ตะกี้ไอ้ไปกับลินดาใหม่ๆเราไปซื้อขนมเนาะ
เออ
กำเงินกีบอยู่เอ้า
เออ
เรียกเอาไอ้ <laughs> นี่ล่ะ
ทันแล้วล่ะเขาบ่รู้มาเออ
ได้ว่าเป็น ได้กับเฮ็ดจังสั้นเหมือนเอาเรียกเอาไปแลกมาแล้วก็
ก็ว่า เอาเราบอกใครเอาไปแลกเอาเลยจัดการนะท่านตอนอยู่หน้าร้านน่ะบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจังได
เอาไป
เขาก็ให้แต่300,000
เออคันเราให้ใส่สามใหม่ข่อยก็บ่รู้ว่าจักบาท
เอาไป
ถูกปะ
ได้200,000เนาะ
แม่นได้ 200,000
แม่นบ่1,000 นี่สิได้200,000กีบคือใบหนึงน่ะใบแสนน่ะสิมีค่าอยู่500เออเดี๋ยวลิ้นแลกกับลินดาก็ได้
เออแลกกับลินดาก่อนแล้วจึงไปจ่ายกับเขา
มันสิได้สองใบ โอเคโอเคนั่นล่ะ
ทั้งที่มันมีร้านค้าก็บ่จ่ายหรอกเนาะ
โอ้แลกก่อน
แล้วร้านค้าได้หน่อย
เออมันใส่ใจง่ายกว่ากัน
น้อยๆ
แม่นต้องแลกกับลินดาจึงได้หลายแลกกับร้านค้าหันได้
ได้ 200,000
อ๋อโอเคโอเค
650,000แลกกับลินดาได้ 200,000
เดี๋ยวเอาตามเจ้าภาพเลยเจ้าภาพวางเลยเอาเจ้าภาพวาง
แลกกับลินดาได้200,000
เป็นของเขา
โอเค
ตอนนี้เรากำลัง ย่างเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวครับแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ็ดหยัง
ผมมาจากประเทศไทยนะ
เอาเ
ก็คือผมมี เนี่ย1,000น่ะไทยน่ะ มันสามารถใส่ได้บ่ข่อยสิไปย่างตลาด
อ๋อตัวนี้แลกได้ถ้าว่าไปแลกอยู่ร้านค้าได้650,000ได้น้อยโพดแลกนำข้อยนี่ได้200,000
ฮะ
ได้200,000ไปให้200,000เลยนี่
ร้านค้าเท่าไหร่
650,000มันได้น้อย
น้อยๆบ่
แม่น
น้ำเจ้า200,000
แม่นแลกนำข้อยได้200,000นี่เห็นบ่
อ๋อ เอาความสะดวกเนาะเออขอบใจหลายๆแล้วท่าน
แม่นแม่น โดยขอบใจ
อันนี้มัน เงินไทยนี่มันมีค่าเท่ากับ
200,000
เงินไทยไหมเป็น1,000 บาท
แม่นได้ 200,000
อ๋อโอเคโอเค
แม่นเพราะว่าคันแรกอยู่ร้านค้าได้650,000มันได้น้อยเด็ดแลกนำข้อยเอา
เออ เพราะอย่างได้ใส่ใจเข้าใจเข้าใจ
โดยขอบใจเด้อไปก่อนไปก่อน
เจอกันเจอกันครับครับ
เออ แล้วมันเนี่ย
มันคือว่ามีทางมาลายวะ
เพราะว่าเป็นสี่แยก
อ๋อรถเด้อ ครับ โอ้ยเป็นห่วงมากกว่ามือกล้องเลย
ไปอลิสา
เลย
สิพาไปกินอย่างนี้
พาไปกิน เรียกว่า
กินของฟรี
แม่น แล้วก็จะพาบ่าวไทยไปซิมอันหมาล่าไฟลุกนำ
แม่นแล้วก็ข้าวห่อ้ไข่
โอ
ข้าวห่อไข่
โอเค โอเค
ไข่ห่อข้าว
ตอนนี้เราระวังรถเด้อเดี๋ยวเขา
โอ้ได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 ้ ไปเดี๋ยวสิเดินตามก้นไปดอกสาวๆ ไปเรื่อยๆเฮา
อันสาวไข่ห่อข้าวข้าวห่อไข่
มีอยู่วะเบิ่ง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 แล้วอยู่ในกินนั่นนี่ คือปล่อยให้นาย ไปลุยผู้เดียวใช่ไหม
ไอ้นาย ทุกคนตอนนี้ก็คือของกินหลายแล้วก็คนหลายเนาะมีแต่ของเป็นตาแซ่บ
พาเอไปมาล่าไปลุก
เออนี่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 
แม่
นี่มา มาชิมดู
ຮ້ານນີ້ກໍຄືແບບເປັນ FC ບ່າວເອ
โอเค สวัสดีครับ สบายดี โอ้ ทักหาเอื้อยอยู่หั่นน่ะ ว่าไปหน้าด้านนะท่าน เอมิลี่อ่ะ
โอ้ แม่นเหรอ
เอา ได้ไหมนี่ เอาลองซิมเบิ่ง อริสาพรีเซนต์นะ พรีเซนต์ได้นะ
หม่าล่าไฟลุกที่อันเฮาเว้ากันมาก่อนหน้านี้แหละเนาะ ก็ถ้าเบิ่งอันต่อไปนี่จะให้อ้ายไนเบิ่งวิธีการเฮ็ดของเพิ่น
พรีเซนต์ พรีเซนต์ให้สาวลาว พรีเซนต์หนุ่มไทยนะ
กินได้เลยมั้ยครับเนี่ย
โอ้ย
ยังบ่ทันได้เด้อ ยังบ่สุก
ขอซิมเนี่ย
เดี๋ยวได้ซิม เดี๋ยวได้ซิม
มาเบิ่งหม่าล่าไฟลุกเนาะทุกคน มื้อนี้พาสาวลาวพาหนุ่มไทยมาเบิ่งหม่าล่าไฟลุกเนาะ นี่ว่าเป็นตาแซ่บส่ำใด เอาเท่าใด เอาสองไม้เด้อ อันนี้แม่นสองมัด
สองมัด
เอาสองมัด
เอาแนะนำไอ้ไหนแน่ว่ามัดเท่าใดจังใด ราคาเปรียบให้ไหนฟังหน่อย
มัดหนึ่ง 35 โชว์เลย โชว์เลย
มัดหนึ่ง 35 มี 10 ไม้เจ้า
มี 10 ไม้
มี 10 ไม้เด้อ 35
เป็นเงินไทยเท่าใด เอาเว้าให้ 35,000 กีบ
เออ 60 บาท นี่เราไล่มาเรียบร้อยแล้ว 60 บาทนะทุกคน
35 นี่หมายถึงว่า 35,000 กีบเด้
อ๋อ
บ่แม่น 35 บาทเด้
นี่ถ้าเบิ่งเด้อ
ประมาณ 60 บาท
อีกจักหน่อยสิมีไฟแบบกว้างออกไปเลย
เด้ ให้ไอ้ไนท์เก็บ
เดี๋ยวระวัง
อันไหน
ไอ้ไนท์ จักหน่อยจะระวังเด้อ
เนี่ย
เดี๋ยวมันสีผมทางหน้าจะสีผม
ไอ้บัวผมด้วย
มีได้หนวดนะ หนวดหาย
เออ เห็นบ่ หนวดเราก็จะ
คือข่อยยังบ่มีหนวด
เพราะว่า
ไฟไหม้
เอาอันนี้เจ๊เด้
จักหน่อยร้านอ้ายก็บ่มีแล้วไง
เป็นไง
ขายมื้อหนึ่งปิด 7 มื้อ
เฮ็ดล้อใหม่
ร้านเราเปลี่ยนทุกอาทิตย์ เพราะมันมี
ลุกสมคำล่ำลือบ่ พี่ลินดา เอาไผ่หญ้ามาแทนได้บ่ ไผ่หญ้า
ผู้บ่าวไทยว่ามุงหญ้าเลย ได้บ่
เอาเฟืองมาใส่กันเลย
เออ มุงหญ้า
อันนี้มันบ่ทนเนาะ เอาไผ่หญ้ามามุงเนาะ
แม่น
มุงหญ้าคาน่ะทุกคน
บ่ได้ปิดตลาดเจ้าของเด้ ปิดไว้ตลาดเลยล่ะ ใครว่า
เพราะว่าไฟไหม้
ไฟไหม้นะ โอ้ โอ้ บิ๊กบิ๊ก อันไฟนะ
เดี๋ยวสิได้อัน ต่อมาก็คือขั้นตอนการใส่บักหอม นี่
ใส่
เพราะว่าจะได้แซ่บ นี่ ผงอย่างอันนี้ ผงมาซาล่า
ผงมาล่าจ้า
โอ๊ย นึกว่าผงมาซาล่า
ไม่อยากผงอย่างก่อน
ผงมาซาล่า
ผงแป้งนัวหรือเปล่าเนี่ย อันนี้
อันนี้ผงหยัง
มะเผ็ดเด้อ
อ๋อ
ฮู้จักบ่บักเผ็ดน่ะ
มะเอือด
พริก
บ่เห็นมันสีแดงเลย
ป่น ป่น
พริกป่น
ที่เขาเอิ้นว่ามะเอือด
ไอ้ผมว่าเฮ็ดบ่ได้พอเดือน
โอ้ย เรา
โอ้ย เราเฮ็ดได้สิ
เอาบ่
เป็นปีแล้วเลย
หลายปีแล้วบ่
1 ปีแล้ว
น่าจะได้ปีเดียวแล้วเพราะว่า
ผมก็ไปหลายเส้นแล้ว
ขายเองเนาะ
อันเจ้าใส่
คิ้วใครคิ้วของปลอม
ใส่ครีมลินดาหรือเปล่านี่
โอ้ย
แม่นแล้วนะ
เราใส่สบู่สิ
ນີ້ນະທຸກຄົນເນາະ ตอนนี้ก็มาได้แล้ว จะจ่ายเป็นเงินบาท
จ่ายเด้อ บ่ทอน
ເຮົາບໍ່ທອນກໍໄດ້ຕິ ແຕ່ວ່າເອົາເບິດຮ້ານເລີຍ ໄດ້ຫວາ?
ได้แล้ว อันนี้เดี๋ยวเฮา
ເບິ່ງທຸກຄົນຢືນຢູ່ໜ້າ
ໄປຢືນວ່າເຮົາຊິໄປຊີມຢູ່ໃສກັນ.
ນີ້ເຫັນບໍ່ ໄດ້ມາຕັ້ງຫຼາຍໃບເລີຍ ໃບດຽວ.
ປາດ ຂໍໄດ້ນີ້
ເมื่อກີ້ຖືກຕົວເດ້.
ແຕ່ວ່າມັນໄປປຽບທຽບມັນໄດ້ຫຼາຍ ໄດ້ຫຼາຍເລີຍບໍ່?
ກໍຫຼາຍ ແຕ່ວ່າກໍເບິດໄວຄືກັນ.
ໂອເຄ.
ມາ ໄດ້ເວລາກິນຂອງຟຣີ.
ເອົາຮ້ານໄຫນ? ເອົາເປັນໂຕ ເອົາເປັນໂຕ ແລ້ວເປັນໄມ້.
ໂຕເທົ່າໃດ?
ໂຕເທົ່າໃດ?
75 80 85 90 95 ບັດຂາຍ 25 100 25 ບັດຂາຍ 50
ເອົາອັນນີ້ບໍ່? ເອົານີ້ເລີຍບໍ່?
ອັນນີ້ 80
ໂຕນ້ອຍຈຶ່ງ
ເອົານີ້ໄໝ ເພື່ອຄວາມສະດວກ.
ເອົາໂຕນ້ອຍໄດ້ບໍ່ຊັ້ນ?
ບໍ່ ຮ້ອນກໍອົດເອົາ ເຂົາບໍ່ຮັກກໍອົດໄດ້ຕິ. ເອີ
ໂຕໜຶ່ງຂາຍໜຶ່ງ ເພິ່ນສອງຮ້ອຍແມ່ ແຄ່ເກົ່າ ຫາໄມ້ໂຕໜຶ່ງ ເປັນໂຕນີ້ ຫາໄມ້ທີ່ພຸ້ນ ຂອງຂວັນ ຂອງລູກຄຳທີ່ນາ ມີຕູ້ຢູ່ທີ່ນາ.
ສ້ອມລົມສາວ.
ບໍ່ ແມ່ນໂຕໜຶ່ງຕ່າງຫາກ.
ສ້ອມລົມສາວລາວ
ມານຳກັນ.
ແທ້ ຊິເປັນເຂີຍລາວແລ້ວ ມັນຄູ່ກັນນະ. ມາພີ່ນ້ອງຄັບ ຫຼັງຈາກທີ່ໄດ້ປາໝຶກແລ້ວ ດຽວໃຫ້ອາລິສາຈັດການຊູຊິເນາະ. ອັນຄຳເທົ່າໃດນີ້?
ຄຳໜຶ່ງ
ໂອ້ ປະມານ 8 บาท 7 บาท ຄຳລະ 7 บาท
7 บาทบ้านเฮา.
ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍສາ ໄລ່ລຽງໄປໂລດນະ. ເອົານີ້ນຳແດ່ນີ້. ເອີ ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ ໄລ່ລຽງໄປເລີຍ. ຕ້ອງໃຫ້ເປັນເຂົາຊື່.
ເຮົາຊື້ທັງໝົດ 10 ຄຳ ຫາພາບພໍດີເປັນ 50. ເລືອກເອົາ ໃຫ້ເລືອກເອົາ.
ໄດ້ ໃຫ້ເຮົາເລືອກເລີຍ.
ກໍໃຫ້ໄດ້ຊື້ໃສ່ກ່ອນ.
ຮູ້ບໍ່ວ່າເຂົາເຈົ້າຊິທອນມາເທົ່າໃດ?
ຊື້ໄປ 50,000 ກີບ.
50,000.
ກໍທອນ 50,000 50,000 ກີບບໍ່? ແລ້ວ
ແລ້ວເອົາໃບແສນຈ່າຍ ມັນຊິທອນເທົ່າໃດ?
ກໍ 50,000.
คำว่า 50,000 ในต้องเข้าใจว่า 50,000 นี่คือใบพัน 50 ใบเป็น 50,000 กีบ เอามา
กินไส้กรอกอ่ะ นี่เฮาก็ซื้อของกินฮຽບຮ້ອຍແລ້ວທຸກຄົນ ດຽວເຮົາຈະໄປຫາບ່ອນນັ່ງກິນ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ສະດວກຢືນກິນນະທຸກຄົນ ເຮົາຕ້ອງແບບໄປຫາຫຍັງບ່ອນນັ່ງກິນລະ. ເຮົາຈະໄປນັ່ງກິນຢູ່ໃນວັນວາເນາະ.
ບໍ່ได้ดอก
นี่เอาที่ลิ้นมุกเหรอ
ซื้อของกินแล้วเหรอบ่
แม่นแล้ว
บ่เอาหยัง
เป็นไร
จ้ำแจ่ว
เฮาก็ใส่น้ำจิ้มปลาหมึกเลย